โอ้ลืมกล่องอ่ะอืดอ่ะสวัสดีครับ วันนี้ ผมจะมาเล่นเกม Let's go Jungle นะครับ มา เดี๋ยวขอ โอเค ปิดก่อน ก็ เปิดเกม เออไม่ใช่ อันนี้ไง ไม่เสียเวลาล็อกเข้าไปเลย เดี๋ยวเราเกมมันเปิดก่อน โอเค จังหวะ แป๊บ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวเราแป๊บนึง เดี๋ยว เอ่อ
Let's go Jungle!
ขยายจอแป๊บ เอ่อ นี่ โอเค หวังว่าน่าจะเห็นนะครับ ถ้าไม่เห็นเดี๋ยวผม ลองกลับมาเล่น เห็นไหม ถ้าไม่เห็นเดี๋ยวไม่เป็นไร มันเห็นไหมวะ ผมอยากจะให้มันเติมเต็ม น่าจะพอแล้วมั้ง อ่ะ แค่นี้แหละ มา เติมเครดิต เริ่มกันเลย ต้องบอกว่าเกมนี้ สองพันหก มาพอๆกับเครื่องวีครับ
Exotic jungle tour? Are you sure this tour is okay?
คุณแน่ใจแล้วมันจะโอเคนะ
We get to see the waterfalls and temples, and they even included lunch. Is there something you want to say?
ก็ไปไปไปครับ ไปอันไหนได้ก็จะ
But these guys aren't tour guides, right?
ไปอันนั้นแหละครับ
Ben, would you give it a rest?
ผมว่าข้ามไปดีกว่า ยิง ไป อย่าพูดอย่าพูดเลยนะหยุดหยุดยิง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  ยิงยิงอยู่ ดึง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  เออเออเอาเอาตายแล้ว ชอบชอบเกมที่มันมีตู้โผล่มา ผมโหลดเกมนี้มาราคาร้อยบาท หนึ่งแบงค์ หนึ่งแบงค์แดง ที่จริงผมมีตู้อยู่นะที่นครสวรรค์มีอยู่ แต่ว่าตู้เสียตู้เริ่มใช้โอ้ย อ่ะไอ้นั่นตกไปแล้ว โอ้ In the fun man มาหัน เคยเล่นบนตู้อยู่นะ แต่ว่ามันต้องใช้เงินจริงไง เดี๋ยวต้องใช้เงินจริงแถมต้องใช้ซองเหรียญด้วย เถื่อนไหมเลย เออโหลดมาบนคอมไม่ต้องห่วงนะว่าต้องเสียตังค์ แต่ว่าเสียแค่ร้อยหนึ่งก็เล่นได้ปกติอะ แม้ฉากเสียงกับในเกมเสียงเสียงภาพในเกมแบบนี้มันจะไม่มี ไอฉาก cutscene ก็พอมีอยู่ ก็มาเป็น มาเลยเลยเลย
Hey, what do you think those were anyway?
Hey, wait! Where are you going?
ไป อ้า ให้มองก็มาเออ เย้ มา ต่อ เอ เอเป็นไง มันยังไม่ค่อยลงนะ ไม่เป็นไร ชินแล้ว โหลดมาหลายอาทิตย์แล้ว แล้วก็ไม่ได้เล่นมันหนึ่งอาทิตย์แล้ว เกมต่อไป Jurassic Park หรือบางทีอัดพรุ่งนี้เลยก็ได้ โอ้ไม่ทัน แล้วต่อจาก Jurassic Park ก็ The House สามแล้วก็ Scarlet Joy แล้วก็ ไม่รู้ เริ่มต่อหรือไม่ก็ขอพ่อโหลด คำตอบง่ายๆ มันจะมีร้านใน Jurassic Park เออนั่นแหละร้านผม โอ้ใจแม่งเลย โอ้ทำไมมันเยอะกว่าในตู้ไอ้ตรงนี้เนี่ย อ้าว เกือบตายแล้ว ใจหายใจคว่ำ มาตรงนี้ต้องเอาให้แน่น
Look straight ahead.
ไหน
What?
ระวัง ติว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 มาจุดโอ้ดอดอเด็กเกมนี้ว่าป่าประเทศไทยมาครับก็รู้จักดอเด็กบิกกี้สิครับ
We made it.
สีเป็นงอเลยสีเป็นงอเลย
We should probably get back to civilization.
เออ ไอ้จัด
Uh, I've got a map. It was for the tour, so it's not very accurate.
น่าจะชัดเจนมากเราจะไปที่ที่ผมชอบไปที่สุดนั่นก็คือตรงนี้เราจะไปเจอกับสิ่งที่ผมเราจะไปเจอกับสิ่งที่พี่ผมเกลียดที่สุด
There sure are a lot of bugs.
แล้วก็ตรงนี้
You sure this is where we're supposed to be going?
อ่ะยิงเราเราจะเป้าเป้าหายเออตอนเวลาเป้ามันไปอยู่ขอบขอบมันจะค้างไว้ยิงอ่ะต้องเอาออกมาแมงวันพิฆาตต้องพูดว่าแมงวันพิฆาต ว้ายก่อนอะไรเรามีชีวิตเพื่อก็คือว่าเราจะตายไปโอ้ถ้าเราเล่นกับสองคนมันจะมีป้ายจะมีแผนที่โผล่มาเป็นทั้งสองปังเอ้ยเอ้ยเอ้ยแมงวัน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 ที่น่ากลัวมากผมเห็นไอ้นี่แล้วแล้วเวลาป่าประเทศไทยผมจะก็จะคิดว่ามันคือแมลงสาบไซบิ๊กบึ้มมันคือแมลงสาบไซบิ๊กบึ้มใช่คือแมลงสาบไซบิ๊กบึ้มจริงๆแต่ผมจะยิงไม่ค่อยโดนด้วยต้องยิงตัวที่ใกล้ที่สุดตัวนั้นแหละที่เราต้องยิง
I'm sure it'll be fine.
Hey, can you pull yourself together?
I,
ฉันขอโทษ
I'm sorry.
We're going this way.
That way?
ไป มันมันกามิกาเต้มันไปแล้วโอ้มันกามิกาเต้มันไปแล้ว เออ เรือ เรือ ทำหน้าปกไม่ค่อยเป็นครับ อืม อืม
Nice. What?
ลงละ
We'll have to jump for it.
เออเอส
I lost my gun.
Me too.
ฉันก็ด้วย
I wonder if we're going to make it.
Did you say something?
No, nothing at all.
ไม่ โอ้ นี่แหละที่นี่กลัวที่สุด ยักษ์ เดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมเหมือนเห็นขวดเป๊ปซี่ ตำ ป๊อ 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 อ้อตาย ตัวนี้ใช่ไหมตัวนี้ใช่ไหม ตัวนี้ใช่ไหม โอ้เปื้อ ว่าหนังกระติกตรงไหนโอ้ จะเล่นไม่ค่อยลง นี่ครับเออเออ เขียนเล่นเล่นหน่วง เกมนี้ไม่ใช่แป๊บเดียว ผมจะไม่อัด เกมนี้นะโอ้ ว้าเออโดนยังกับหมัง โอ้ทำไมมันต้องตั้งเป็น impossible ด้วยวะ อ่า เออ เออ แกจมูกเออนั่นไงนั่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 ง จมูกนี่โดนเออโอ้ แตก
Did we do it?
อ้อลืมบอกไปเลยผมมีไมค์เพิ่ม
Get the report from the survivors, if there are any. I'll dispatch a helicopter to Toshito's village before sunset.
อาจจะได้เก็บ
Just make sure to leave no one behind.
Did you hear that? It sounds close to us.
Ah, hurry up and save us. I'm hungry.
แปดดี เฮ้ยเฮีย ทำคลิปเสร็จกูต้องไปนอนแล้ว อย่าคิดว่ากูทำเป็นเหนื่อยจริงๆกูยังไม่เหนื่อยแต่กูง่วงเจ็บเจ็บหัว กันตา วะ
Let's try to avoid it noticing us.
เอ้ยไม่เห็นนะ เห็นนะไม่นะ เห็นกันนะ โอ้ไปต้องไหนเลือด เดี๋ยวตัดตัดกัน เดินตัดกันครับอีกรอบนึง แขกละ ปลาปิรันยา ไม่รู้แต่มันเหมือนปลาสลิดเลย โอ้จะไปแดก เออ จะ มาซาโอ้ย ตรงเนี้ยต้องรีบ รีบรีบจัดจัด เติมเลยเก็บยา
It's just a kid. Please, you save my elephant. No guns.
นกกันไม่เอาปุ๊บ เออไม่ยานะ
Thank you, thank you. I pay you back.
We want to go to the heliport.
โอ้
I know place.
อา
Take you there. Big bomb coming. You get on quick now.
อ่า เออช้างยังเก่งกว่าช้างต้องเยอะเลย โอ้ยใจตรงนี้ อืม แล้วเมื่อกี้มองหันไปตรงนั้นทำไมมันไม่มีน้องวะ แล้วไม่แล้ว รอบนี้มันไปติดอะไรมาเนี่ย อะไรป่ะตกหรือเปล่า เพียงสองจุดห้าเต็มตัวมึงเลย น้องมันมาลูกน้องมัน มาลูกน้องมันมาลูกน้องมันมาลูกน้องมัน เอามันเอาลูกน้องของมันมันเกิดเป็น อืมอืม อืมอืมอืม โอ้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  ตกน้ำตายเอ้ยยังไม่ตายดีกว่าเห็นหลอดเลือดมันยังอยู่เลย ไหนขึ้นบนมีอะไร
This heliport. This place was temple, then army base, and then good people come.
Green leaves. Bring back the green.
It's a famous N G O. Well, a famous nature conservation group anyway.
They make more green and more mushroom. But after that, things got a little crazy. Something big coming, Mister.
มาแล้วมันมาแล้วมัน มาแล้ว
You ready?
พร้อม ไม่พร้อมแล้วจะตายแล้วไม่พร้อมแล้วจะอยู่ไหมแล้ว ตัวเอกที่เราที่เราบังคับอยู่เนี่ยน่าจะเป็นเบน อันนี้น่าจะเป็นของเราแล้วล่ะ เกมสองของเราแล้วล่ะ เออ ต่อไป มันจะตั้งชื่อมันว่า ไอไบโอเลนเต้ เพราะว่ามันเป็นดอกไม้ เป็นต้นไม้แบบเนี้ย ใครๆก็นึกถึงไบโอเลนเต้ตอนร่างแรกก่อนที่มันจะมีหน้า เต้ น่าจะ ไบโอเลนเต้ เวอร์ชัน Let's Go Jungle รอไปเลยไอไอไอไบโอเลนเต้ โดนชุบ มันไม่มีเสียงพูดนะแต่ถ้าปกติมันต้องมีเสียงพูด เออ โอ้จะไปยิงทันไหมนี่ ไปไปเต้ อืม เราจะไปใช่ไหมล่ะ ลากสุดคนเลยแหละ บินโยบินโยเออตาม เองเอง
You okay?
โอเคไหม
Of course, because of this.
เออ
But I not thank you enough,
ไอ้ดาใช่
so I give you this.
But we can't take that from you.
No worry, I just make new village and new charm. Yes, it look good on you. Everyone here.
This is Bird one oh two. I've got a visual on the last of the tourists. Proceeding with rescue.
เรือ เราเป็นชื่อเบนเบนเทน
By the way,
เรานั่ง
that island.
What? That island?
เรือยักษ์ ตรงนี้อย่าไปยิงตัวมันอย่าเผลอไปยิงตัวมัน เราต้องยิง ลูกจมูกผีเสื้อมันก่อน อ่ะตรงนี้เรายิงไม่ได้ ตรง แต่ไอ้ตรงนี้แหละที่ผมไม่ชอบเลยตัวมันก็หนาปีกมันก็หนา ยิงไม่ค่อยโดนเนี่ย เอ้ย เดียวอีกเดียวเออ เออ ครับ
Pull it together.
อะดักอัพปืดปืดเรียบร้อย เอ เค กู ไม่รู้เอ
You okay?
เค รุ่นอะไร
Yeah, but we don't have any weapons.
No, there's gotta be something. Let's look.
เอาเอาคนเล่นไปเอา
I found something.
เออยังมีที่มีหนัก
I'll aim the shot and you fire it.
สถานที่เดิม สองสถานที่ เดิม เออ อืมตรงไหมตรงไหมถ้าจะไม่ผิดตรงตรงชัวร์นั่นไง
Nora.
แบตแบตจะหมดแล้ว
We don't have to try and force something back that we've lost.
ไม่ใช่แบต คอ มแบต
Not with the jungle, not with us. Besides, this tour helped bring back the nature here and bring us back.
เย
Yeah!
้จบ ครับเลย อาทิตย์หน้าหรือไม่ก็วันพรุ่งนี้เนี่ยแหละ อาจจะมาทำเกม Jurassic Park The Arcade กันนะครับ เจอจังหวะที่ไม่มีคนแบบนี้แหละ ผมจะเอาชื่อศิษย์เก่า ที่ ที่ผมชอบที่สุดตอนที่ผมดูคลิปเขา นั่นก็คือ ผมรู้จักกับเขาคนดี คนรู้จักกับนบซิตี้นะครับ อยากไปแข่งตู้เกมเขาแต่แข่งไม่ทัน โอ้โหนึกคนหนึ่ง ไม่เป็นไร นี่ผมก็เคยเล่นอยู่ เออโวเวอร์นะครับ ก็จบไว้เพียงเท่านี้กันนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ นี่ก็อย่าลืมกด กดไลค์กด subscribe กันนะครับ หรือถ้าคุณขี้เกียจเกียจกดไลค์กด subscribe ก็ไม่ต้องกดนะครับ ครับหรือถ้าอยากกด dislike หรือไม่อยากกดติดตามก็
Let's go Jungle!
ก็กด dislike ไปเลย ไปเลยอ้อแล้วก็ ลืมอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ บายกันนะครับ บาย